ฮายสวัสดีครับ วันนี้นะคะมีภารกิจที่จะไป ปฏิบัติหน้าที่นะคะเราจะไปเยี่ยมบ้านเด็กๆกันเย้ วันนี้นะคะได้รับภารกิจนะจากโรงเรียนนะเราก็ได้ผู้โชคดีสามท่านนะคะก็เดี๋ยววันนี้นี่ก็จะไปพบใครบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะจ๊ะ
บ้านหลังแรกนะจ๊ะ สิวาจ้า ไม่เจยพากลับมาจากโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้ ก็เลยถือโอกาสเยี่ยมบ้านไปเลยจ้า น่ารักมาก
อ่ะจบไปแล้วจ้าหนึ่งบ้านนะบ้านแรกที่เราไปก็คือบ้านของสิวานั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปดูบ้านที่สองกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนอยู่ไกลหรือเปล่านะเดี๋ยวพาไปนะจ๊ะทุกคน
บ้านหลังที่สองก็คือกัปตันนั่นเอง กัปตันนะคะ บ้านอยู่ใกล้มิเจยที่สุดเลยนะ อยู่ละแวกเดียวกัน ก็ถือเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะ
ค่ะภารกิจเยี่ยมบ้านหลังที่สองก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะมาเร็วไปเร็วคุยกันเบาๆพอไม่ต้องคุยอะไรเยอะ น่า <laughs> รักมากผู้ปกครองน่ารักมากเราจะไปต่อหลังที่สามนะคะวันนี้หลังที่สามแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปหาอะไรกินกับชายเต้นะเด็กดื้อของเรา เด็กคนนี้นั่นเอง
หลังที่สามวันนี้ของขวัญคนสวย สาวน้อยเสียงดีนะจ๊ะ ร้องคาราโอเกะเก่งมาก น่ารักไม่ไหว และแถมด้วยบ้านหลังที่สี่จ้า แก้มใสนั่นเอง มาแบบไม่ได้นัดหมาย โทรปั๊บอยู่บ้านมิเจก็มาเลยจ้า บุกถึงบ้านกันเลยทีเดียว ถือเป็นหลังสุดท้ายของวันนี้นะจ๊ะ
จบภารกิจแล้วจ้ะทุกคนสรุปว่าวันนี้เราไปได้สี่บ้านจ้านะก็ขอบคุณทุกๆครอบครัวนะคะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณเด็กๆที่อาสายกมือให้มิเตยมาเยี่ยมบ้านวันนี้นะจ๊ะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะกับบ้านหลังที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะจะพยายามไปให้ครบทั้งสิบหลังนะคะทุกคนโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับ